ข้อความที่ 34 จงเกาะลมหายใจของตัวเองไป สำหรับผู้ที่มีความไวต่อลายเซ็นทางพลังงาน อันละเอียดอ่อนของผู้อื่น และรวมถึงไวต่อการมีปฏิสัมพันธ์กับแมทริกซ์ทางพลังงานของผู้อื่น อย่างเช่นพวกคุณนี้ มันเป็นสิ่งสำคัญมากที่พวกคุณจะต้องหาเวลาเพื่อชำระสะสางสนามพลังงานออร่าของตัวเอง ให้สะอาด สดใส และอยู่ในความสมดุลเสมอ เพราะว่ามันมีพลังงานความเครียด และความไม่สอดคล้องกลมกลืนกัน ทางพลังงานที่อยู่ในระดับที่สูงกว่ากำลังเกิดขึ้นอยู่ในทุกๆที่ เพราะฉะนั้นแล้ว จงอย่าลืมพยายามอยู่ในความสมดุล และความบริสุทธิ์ของตัวเองให้ได้อยู่ตลอดเวลา แล้วแผ่ส่งความสั่นสะเทือนแห่งความสุข ความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจ และความรู้สึกชื่นชมยินดีออกมา ให้มากที่สุด เพราะว่าระดับของความสั่นสะเทือนเหล่านี้จะไปหักเห และสะท้อนสนามพลังงานที่ไม่สอดคล้อง กลมกลืน หรือปั่นป่วนเหล่านั้น ให้มันกลับดีขึ้นมาได้ และยิ่งมนุษย์แห่งดวงดาวแต่ละคนมีสติสัมปชัญญะ และมีความรับผิดชอบต่อการสร้างสรรค์สนามพลังงานที่เป็นระเบียบเรียบร้อยของตัวเองขึ้นมามากเท่าไหร่ แล้วแผ่ส่งมันออกมาสู่ภายนอกมากเท่าไหร่ พวกเขาก็จะยิ่งสามารถช่วยโลกและมนุษยชาติได้มากเท่านั้นด้วย จงจดจ่อรับรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออกของตัวเอง จงดำรงอยู่ในช่องว่างภายในหัวใจของตัวเอง ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นรอบๆตัวของพวกคุณก็ตาม และไม่ว่าพวกคุณจะกำลังเผชิญอยู่กับแมทริกซ์ทางพลังงานแบบไหนอยู่ก็ตาม ก็จงยึดมั่นและโอบกอดระดับความสั่นสะเทือนที่สูงๆอันบริสุทธิ์นี้ของตัวเองเอาไว้ให้มั่น ท่ามกลางอารมณ์ ความรู้สึกแห่งความกลัว และลายเซ็นทางพลังงานที่ไม่สอดคล้องกลมกลืนเหล่านั้นแหละ จงร้องขอความช่วยเหลือจากอาณาจักรแห่งแสงสว่าง และแห่งสัจธรรมทั้งหลาย เพราะว่ามีรูปธรรมชีวิตแห่งความรักอันศักดิ์สิทธิ์ ผู้ที่จะสามารถช่วยโอบกอด แล้วก็เต็มใจ ที่จะช่วยโอบกอดพวกคุณเอาไว้ ให้อยู่ในแมทริกซ์ทางพลังงาน แห่งการปกป้อง และสูงส่งดีงามของพวกเขาอยู่แล้ว The Team Morning Message.